สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมรับว่าซีซั่นนี้ผีต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะ เมื่องานนี้โรเบนอาโมริมนะฮะกุนซือของฝั่งแมนยูยอมรับเลยว่าทีมของตนเองนั้นเอาตัวรอดก่อนในฤดูกาลนี้ จึงจะสามารถมองไปข้างหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ หลังจบเกมที่บุกไปไล่ตามตีเสมอเอเวอร์ตันไป 2-2 โดยเมื่อถูกถามถึงการเปลี่ยนคำตัดสินไม่ให้จุดโทษกับทางด้านของฝั่งเอเวอร์ตันช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาโมริมได้กล่าวบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นการสัมผัสที่เบามากเลยนะจากที่ผมเห็นผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษที่เบามากและมันชัดเจนมากพูดถึงฟอร์มของทีมของเขาเราจำเป็นต้องคว้า3แต้มในครั้งนี้ให้จงได้เราจำเป็นต้องเอาชนะในเกมทั้งหมดในครั้งนี้ส่วนที่แย่ที่สุดที่เราเสียบอลโดยที่ไม่ถูกกดดันอะไรเลยและเรานั้นไม่ได้ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำพูดถึงการแก้ไขปัญหาของทีมของเขาในการฝึกซ้อมแล้วเราต้องทำแบบเดิมต่อไปในครึ่งหลังเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเราต้องทำแบบเดิมๆต่อไปแต่ว่าต้องทำในทางที่ดีเราต้องปรับปรุงในการสร้างโอกาสและก็ในเกมนี้เรามีปัญหากับการทำประตูในครั้งนี้โดยพูดถึงการทำให้กับทีมของเขามีความสม่ำเสมอที่มากยิ่งขึ้นผมไม่รู้เลยนะถ้าผมรู้ผมก็จะเปลี่ยนแปลงมันทุกสิ่งที่เราทำในช่วงทุกสัปดาห์เราต้องทำให้มันดีขึ้นในเกมในช่วงเวลานี้เราต้องโฟกัสไปแบบวันต่อวันเราต้องเอาตัวรอดในฤดูกาลนี้ให้ได้ก่อนจากนั้นเราจึงจะสามารถคิดไปข้างหน้าได้ผมไม่อยากจะพูดแค่ในส่วนของแง่ลบนะในครึ่งหลังด้วยเรานั้นใกล้เคียงกับชัยชนะในเกมนี้มากเต็มที่แล้วนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอาโมริมได้บอกว่าใจเย็นเอาชีวิตรอดในฤดูกาลนี้ให้ได้ก่อนก็พอแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หลังผลงานย่ำแย่แฉแมนยูเริ่มจะคิดเรื่องของการปลดอาโมริมลิสต์ชื่อ3กุนซือในการคุมทัพเสียบแทนแล้วเมื่อการนี้มีการสื่อรายงานข่าวว่าแมนยูมีความคิดในการเรื่องการจะปลดนะฮะโรเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชหลังพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังพร้อมกับลิสต์ชื่อ3กุนซือที่อยากได้มาคุมทัพในเวลานี้แทนที่แล้วโดยอาโมริมได้พาแมนยูโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการร่วงไปอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยการมีทั้งหมด 29 แต้มเท่านั้นจากทั้งหมด 25 นัดจากผลงานที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เฮดโค้ชในวัย 40 ปีโดนวิจารณ์อย่างหนักและก็ถึงขั้นมีการรายงานข่าวบอกว่าแข้งปีศาจแดงรายนี้บางรายเองก็ไม่ปลื้มกับระบบการทำทีมของอาโมริมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยล่าสุดทางฟิกชาเคสนะฮะสื่อของสเปนเปิดเผยว่าแมนยูเองนั้นเริ่มมีความคิดที่จะปลดอาโมริมออกจากตำแหน่งในกุนซือแล้วหลังจากที่การมาถึงของเขาไม่ใช่สิ่งที่ผู้บริหารของปีศาจแดงคาดหวังไว้ นอกจากนั้นก็มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่าพวกเขาเริ่มมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพิ่มเติมแล้วโดยทีมยังคงไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนในการเล่นได้อย่างชัดเจนผลงานก็ไม่สม่ำเสมอความสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของเขาในการนำโครงการระยะยาวเพิ่มมากยิ่งขึ้นแม้ว่าจะมีความกังวลใจในสโมสรแต่ว่าบอร์ดบริหารก็ตัดสินใจที่จะให้เขาคุมทีมต่อไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลเว้นแต่ว่าจะเกิดเรื่องที่ทำให้ต้องใช้มาตรการรุนแรงก่อนถึงเวลาอันควรอย่างไรก็ตามนะฮะผู้บริหารได้เริ่มประเมินแล้วทางเลือกที่จะเป็นไปได้สลับม้านั่งสำรองก่อนช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าร้อนนี้ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแล้ว เป้าหมายคือการค้นหาผู้จัดการทีมที่จะพาแมนยูกลับเข้าสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลยุโรปอีกครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเองก็ไม่สามารถทำได้ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยชื่ออย่างด้านของซีดินซีดานโทมัสทูเคิลหรือแม้แต่ความเป็นไปได้ที่มาริซิโอ โปเชติโนจะกลับมาก็อาจจะอยู่ในรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์รับตำแหน่งนี้อนาคตของอาโมริมเองนั้นยังคงอยู่ในความที่ไม่แน่นอนและก็ความต่อเนื่องตำแหน่งของเขาจะขึ้นอยู่กับการปรับปรุงที่สำคัญในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าในครั้งนี้นั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้รู้สึกว่านะฮะก็ยังคงจะให้บริเวณนั้นอยู่ต่อไปแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอาจจะมีการปลดกลางอากาศแบบเชนฮาร์กในครั้งนี้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะสื่อนะผมอ้างเลยว่าผู้บริหารแมนยูเบื่อที่จะได้ยินวันรุ่งโรจน์แห่งยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันแล้วโดยมีการรายงานข่าวว่าผู้บริหาร อีนีออส ที่รับผิดชอบสโมสรแมนยูรู้สึกเบื่อหน่ายที่จะได้ยินเรื่องราวต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นในสมัยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดยผู้จัดการทีมระดับตำนานในวัย 83 ปีคุมทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นเวลากว่า 26 ปีจนถึงปี 2013 และก็คุมทีมในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยสามารถคว้าถ้วยรางวัลไปได้ 38 ใบรวมไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัยต่อมาอดีตกุนซือชาวสกอตเองก็กลับมาที่สโมสรฐานะทูตแบรนด์ระดับโลกนะฮะจนกระทั่งตำแหน่งที่รับเงินเดือน 2.16 ล้านปอนด์ต่อปีถูกยกเลิกในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญลดต้นทุนของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของฝั่งอีนีออสโดยซึ่งก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่อีนีออสนะฮะได้เลิกจ้างพนักงานไปแล้วมากถึง 250 คน และตามการรายงานข่าวของ The Mirror พนักงานอีกประมาณ 200 คนต้องถูกเลิกจ้างรอบใหม่ในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้โดย The Mirror เองอ้างว่าเซอร์เดฟ เบรลฟอร์ดผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาของ อีนีออส และก็ทีมงานของเขานั้นเบื่อหน่ายที่จะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเฟอร์กูสันที่ครองวงการฟุตบอลอังกฤษในช่วงทศวรรษที่ปี 1990 ถึงปี 2000 กล่าวกันว่าผู้มีอำนาจตัดสินใจระดับสูงสุดของแมนยูบางคนถึงกับกล่าวโทษเฟอร์กูสันสำหรับความล้มเหลวของฝั่งแมนยูนับตั้งแต่ที่เขาเกษียณในปี 2013 โดยมีการชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวมาจากการยอมรับในการพัฒนาสมัยใหม่ในการฝึกสอนและก็การหาแมวมองทำให้สโมสรต่ำกว่าคู่แข่งในครั้งนี้โดยอ้างคำพูดของฝ่ายบริหารสโมสรอินเดียออชไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับอดีตใดๆทั้งสิ้นและไม่อยากจะฟังเรื่องราวที่แมนเชสเตอร์เคยครองความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกต่อไปนับตั้งแต่ที่ทางด้านของฝั่งเฟอร์กูสันออกจากทางทีมแมนยูไปก็ไม่สามารถจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพิ่มเติมได้อีกเลยนะฮะ โดยในช่วง เวลาดังกล่าวเนี่ยพวกเขาคว้าถ้วย FA คัพได้2สมัยลีกคัพ2สมัยคอมมูนิตี้ชิลด์2สมัยและก็ยูโรปาลีกอีก1สมัยในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันทางด้านของจิมบอกว่าเบื่อแล้วจะได้ยินคำนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจังหวะปัญหาเมื่อคนบอลเสียงแตก2ช็อตแมนยูรอดเสียจุดโทษได้ยังไงเมื่อคนในแวดวงลูกหนังอังกฤษนะฮะมีทั้งฝ่ายที่มองว่าแมนยูควรเสียจุดโทษและคิดว่ากรรมการตัดสินถูกแล้วโดยบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตแข้งของพวกเขาเองก็อยู่ในกลุ่มแรกด้วยซ้ำไปโดยคนในวงการฟุตบอลอังกฤษมีความเห็นทั้งสองแบบจากจังหวะที่แมนยูเองนั้นรอดจากการเสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมที่พวกเขาบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน 2-2 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ผ่านมา โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีจังหวะที่แอชลีย์ยังนะฮะเหมือนจะโดนแฮร์รี่แม็กไกวร์ กับมัชไทเดริกนะครับผมสองแนวรับของแมนยูดึงนิดหน่อยก่อนที่จะล้มลงไปในกรอบเขตโทษซึ่งตอนแรกกรรมการแอนดี้แมชลีตัดสินให้เอเวอร์ตันได้จุดโทษแต่ว่าทีมงาน VAR มองตรงกันข้ามก่อนที่แมชลีจะไปดูภาพช้าตรงขอข้างสนามและก็เปลี่ยนคำตัดสินเป็นไม่ให้จุดโทษในครั้งนี้ทั้งนี้บริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของฝั่งแมนยูมองว่าจังหวะนี้ควรเป็นลูกจุดโทษโดยระบุว่าผมแปลกใจนะที่มันไม่เป็นลูกจุดโทษมันมีการโดนตัวกันเห็นอย่างไรก็ตามทีโอวัตคอชอดีตปีคนดังคิดว่ากรรมการตัดสินถูกแล้วที่เปลี่ยนคำตัดสินผมเห็นด้วยเกี่ยวกับกรรมการนะฮะอย่างเต็มที่และผมเองนั้นก็ไม่คิดนะว่ามันสมควรจะเป็นจุดโทษมันไม่มีทางที่ตามธรรมชาติแล้วคุณจะล้มด้วยท่านั้นหมายถึงยังทิ้งตัวลงง่ายเกินไป ส่วนไมเคิลดีนอดีตผู้ตัดสินชาวอังกฤษคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นลูกจุดโทษเช่นกันรูปแบบการล้มของเขามันไม่สอดคล้องกับการที่คู่แข่งไม่โดนตัวเขาเลยมันเป็นการตัดสินที่ถูกต้องในครั้งนี้ในเวลานี้แล้วนะผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าจะใช้ระบบขาอ่อนแบบเดิมนั้นไม่ได้เลยนะครับแมนยูแต่ก่อนก็เคยใช้แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช้แล้วเพราะว่า VAR มันชัดซะเหลือเกิน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นี้ครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ